ครับ ยามเช้าวันนี้พามาชม Honda Civic FD นางฟ้านะฮะ ติดตั้งชุดแต่ง Mugen นะครับ เริ่มที่ชิ้นท้ายนะฮะ นี่ฮะ ของเดิมลูกค้าไม่เปลี่ยนตัวบนนะครับ เปลี่ยนเฉพาะชิ้นท้าย โอเค มาดูต่อที่นี่ฮะ ด้านข้างนะครับ เรียกว่า side skirt นะฮะ เก็บสีพร้อมติดตั้งแบบนี้เลยนะครับ มาดูหน้ากันหน่อยครับ ด้านหน้าก็แบบนี้ฮะ เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ มาดูรอบตัวกันหน่อยครับ นี่ครับ ไล่เรียงมานะครับ สำหรับใครที่จะเปลี่ยนชุดแต่งนะครับ เรียนเชิญสอบถามได้นะครับในช่องแชทเลยนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับชุดแต่ง Mugen นะครับ ใน Civic นางฟ้านะครับ